สวัสดีครับค่ะทุกท่านวันนี้มีข่าวร้ายนะครับค่ะมีเพียง 7 จังหวัดเท่านั้น ที่จะยังคงจ่ายเงินช่วยเหลือด้านอาหาร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ต่อเนื่องในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งหมายความว่าขณะนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงวิกฤตแล้ว ทั่วประเทศไทย มีประชากรประมาณ 10 ล้านคนที่ต้องพึ่งพาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และส่วนใหญ่จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนในเดือนนี้ในเนื้อหาวันนี้ดิฉันจะมาแบ่งปันข่าวล่าสุดที่ระบุรายชื่อ 7 จังหวัดเหล่านี้ ที่ตัดสินใจใช้เงินงบประมาณของจังหวัดเองเพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือด้านอาหาร ต่อไปในช่วงที่รัฐบาลกลางชะงักเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านให้ผ่านพ้น ช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่สถานการณ์สำหรับจังหวัดอื่นๆนั้น ไม่สู้ดีนักต่อไปดิฉันจะอธิบายรายละเอียด หัวข้อข่าวชิ้นนี้คือ แผนที่สวัสดิการรัฐ เผยจังหวัดใดที่ยังคงให้ความช่วยเหลือแม้ขาดเงินทุน เนื่องจากการบริหารราชการกลางชะงักลงการจ่ายเงินบัตรสวัสดิการในเดือนพฤศจิกายน จะถูกระงับรัฐบาลกลางได้แจ้งไปยังหน่วยงานจังหวัดแล้วว่าอย่าเติมเงินเข้าบัตรเนื่องจากเงินทุนไม่เพียงพอ ดังนั้นความจริงก็คือกรมบัญชีกลาง หน่วยงานที่ดูแล ได้แจ้งอย่างชัดเจนไปยังทุกจังหวัดว่าอย่าเพิ่งจ่ายเงินสวัสดิการของเดือนพฤศจิกายนออกไปหากจังหวัดใดจ่ายล่วงหน้าไปก่อนรัฐบาลกลางจะไม่รับผิดชอบในการชดเชยเงินจำนวนนี้ ในปัจจุบันมี 7 จังหวัดที่ตัดสินใจใช้เงินงบประมาณสำรองของตนเอง เพื่อช่วยเหลือประชาชน โดยจ่ายเงินสวัสดิการรัฐต่อไปตามรายงานทั่วประเทศหลายจังหวัดกำลังมองหาวิธีช่วยเหลือประชาชน เนื่องจากรัฐบาลกลางได้ยืนยันแล้วว่าจะไม่จ่ายเงินอุดหนุนสวัสดิการของเดือนพฤศจิกายนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงเรื่องนี้สำคัญเพราะคนไทยหลายล้าน คนจะไม่สามารถรับเงินสวัสดิการได้ตรงตามกำหนดเวลา ทั่วประเทศมีประมาณ 10 ล้านคนที่พึ่งพาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยมากกว่า 62% เป็นครัวเรือนที่มีเด็กเล็ก 37% รวมผู้สูงอายุหรือผู้ทุพพลภาพ และ 38% เป็นครอบครัวที่ยังทำงานอยู่ข้อมูลข้างต้นอ้างอิงจากศูนย์ข้อมูลเศรษฐกิจ และนโยบาย สมมติชื่อหน่วยงานไทย แล้วสิ่งที่เราต้องรู้ต่อไปคืออะไร แม้ว่ารัฐบาลกลางจะชะงักแต่มีเพียงไม่กี่จังหวัดที่ตัดสินใจใช้เงินของจังหวัดเองในการจ่ายเงินสวัสดิการต่อไป หรือสนับสนุนธนาคารอาหารในท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือไม่ขาดแคลนอาหาร เรามาดูกันทีละจังหวัดนะครับ ค่ะ อันดับแรกคือจังหวัดเชียงใหม่ สมมติแทนเวอร์จิเนีย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ สมมติชื่อ ได้กล่าวว่าไม่ว่าเงินทุนจากส่วนกลางจะมาถึงหรือไม่ก็ตามเชียงใหม่ จะยังคงจ่ายเงินสวัสดิการต่อไปนอกจากนี้ยังมีจังหวัดภูเก็ต สมมติแทนแคลิฟอร์เนีย ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ได้ประกาศว่าทางจังหวัดจะจัดสรรงบฉุกเฉิน 80 ล้านบาท สมมติแทน 80 ล้านดอลลาร์ เพื่อสนับสนุนธนาคารอาหาร และระดมกำลังอาสาสมัครป้องกันภัย ฝ่ายพลเรือนเข้ามาช่วยในการแจกจ่ายอาหารขณะนี้ภูเก็ต มีประชาชนประมาณ 500,000 คนที่พึ่งพาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทัก จังหวัดขอนแก่น สมมติแทนโคโลราโด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้ขอให้สภาจังหวัดอนุมัติงบประมาณ 10 ล้านบาท จากกองทุนสำรองของจังหวัดเพื่อสนับสนุนธนาคารอาหารในท้องถิ่น ปัจจุบันขอนแก่น มีผู้รับสวัสดิการประมาณ 500,000 คนจังหวัดนครราชสีมา สมมติแทนนิวเม็กซิโก ก็ได้ประกาศว่าจะให้ความช่วยเหลือเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่อาจไม่ได้รับเงินสวัสดิการเนื่องจากภาวะการชะงักของรัฐบาลกลางจะมีจังหวัดอื่นเข้าร่วมอีกในภายหลังแต่เหล่านี้คือจังหวัด ที่ได้ดำเนินการอย่างชัดเจนแล้ว สำหรับจังหวัดนครราชสีมา สมมติแทนนิวเม็กซิโก ผู้ว่าราชการจังหวัดได้จัดสรรงบประมาณ 8 ล้านบาท เพื่อสนับสนุนธนาคารอาหารขณะนี้จังหวัดนี้มีผู้รับสวัสดิการประมาณ 4.5 แสนคนจังหวัดสงขลา สมมติแทนมินนิโซตาผู้ว่าราชการจังหวัดได้อนุมัติงบประมาณ 4 ล้านบาทสำหรับธนาคารอาหารในท้องถิ่น โดยมีผู้พึ่งพาสวัสดิการประมาณ 4.5 แสนคนจังหวัดอยุธยา สมมติแทนลุยเซียนาผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน และขออนุมัติเงินทุน เพื่อจ่ายเงินสวัสดิการในช่วงระหว่างวันที่ 24 ตุลาคม ถึง 4 พฤศจิกายน ซึ่งหมายความว่าพวก เขาจะมีการจ่ายเงินในระยะเวลาจำกัด ขณะนี้อยุธยามีผู้รับสวัสดิการประมาณ 8.5 แสนคน จังหวัดเชียงใหม่ สมมติแทนเวอร์จิเนียที่กล่าวไปแล้วก็ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน และจะจ่ายเงินสวัสดิการต่อไปจนกว่ารัฐบาลกลางจะคลี่คลายปัจจุบันจังหวัดนี้มีผู้ได้รับประโยชน์ประมาณ 8.2 แสนคน คุณจะเห็นได้ว่าแต่ละจังหวัดมีวิธีการที่แตกต่างกันบางจังหวัดใช้เงินของตัวเองจ่ายเงินสวัสดิการโดยตรงขณะที่บางจังหวัดเลือกที่จะจัดสรรเงินให้กับธนาคารอาหารเพื่อให้พวกเขาไปช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ จังหวัดกรุงเทพมหานคร สมมติแทนนิวยอร์กก็เข้าร่วมด้วย โดยศาลาว่าการกรุงเทพได้จัดสรรงบประมาณ 30 ล้านบาท เพื่อจัดหาอาหารมากกว่า 16 ล้านมื้อ ขณะนี้กรุงเทพมีผู้พึ่งพาสวัสดิการประมาณ 2.9 ล้านคนจังหวัดนครสวรรค์ สมมติแทนนิวแฮมป์เชอร์ วางแผนที่จะร่วมมือกับธนาคารอาหารของจังหวัด โดยผ่านรถ mobile food และธนาคารอาหารแบบดั้งเดิม ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้รับบัตรสวัสดิการหากได้รับการอนุมัติรถ mobile food สำหรับผู้รับบัตรสวัสดิการโดยเฉพาะจะเปิดให้บริการในพื้นที่ที่กำหนดปัจจุบันนครสวรรค์ มีผู้พึ่งพาสวัสดิการประมาณ 70,000 คน ดังนั้นขณะนี้มีทั้งหมด 8 จังหวัดที่ให้การสนับสนุนผู้รับสวัสดิการอย่างแข็งขัน ภูเก็ต ขอนแก่น นครราชสีมา สงขลา อยุธยา เชียงใหม่ กรุงเทพมหานคร และนครสวรรค์หากมีจังหวัดใหม่เข้าร่วมหรือมีการเปลี่ยนแปลงใดๆผมดิฉันจะอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด แต่ถ้าจังหวัดที่คุณอยู่ไม่มีความช่วยเหลือเพิ่มเติมแล้ว คุณจะทำอย่างไรดี คำแนะนำแรกคือ รีบติดต่อธนาคารอาหารในท้องถิ่นของคุณ พวกเขาทราบสถานการณ์ปัจจุบัน และกำลังเตรียมพร้อมสำหรับความต้องการที่อาจเพิ่มขึ้น แม้ว่าพวกเขาอาจไม่สามารถตอบสนองความต้องการของทุกคนได้แต่อย่างน้อยก็สามารถช่วยเหลือได้บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาล เช่นปีใหม่ หรือสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงธนาคารอาหารหลายแห่งกำลังระดมทุน เพื่อรับมือกับจำนวนผู้ขอความช่วยเหลือที่เพิ่มขึ้นคำแนะนำที่ 2 คือ ติดต่อวัดหรือองค์กรศาสนาในท้องถิ่นของคุณหลายวัดได้ให้ความสำคัญ กับผลกระทบจากการชะงักของรัฐบาลกลางในครั้งนี้พวกเขาจะจัดหาอาหารหรือความช่วยเหลือบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่อาจไม่ได้รับเงินสวัสดิการ สุดท้ายนี้หากคุณเป็นผู้สูงอายุที่กำลังต่ออายุแผนประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทอง ต่อไปนี้คือข่าวล่าสุดบางส่วนที่คุณควรรู้ผมดิฉันอยากเตือนทุกคนว่าก่อนที่จะต่ออายุบัตรทองในปีนี้คุณต้องทำความเข้าใจแผนให้ดีก่อนอย่าคิดเอาเองว่า ปีที่แล้วใช้ได้ดี ปีนี้ก็ต่ออายุเหมือนเดิมคงได้ ปีนี้มีความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ 3 อย่างในระบบบัตรทองหากคุณไม่เข้าใจแล้ว ต่ออายุโดยตรงคุณอาจจะเสียเปรียบได้ การเปลี่ยนแปลงแรกคือสำหรับบัตรทองพื้นฐาน หากคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่นำร่อง 6 จังหวัดที่กำหนดจากนี้ไปก่อนที่จะเข้ารับบริการทางการแพทย์ การผ่าตัด หรือใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ระบุไว้แม้แพทย์จะสั่งแล้ว คุณยังคงต้องได้รับการอนุญาตล่วงหน้า ก่อนจึงจะสามารถใช้บริการได้ ซึ่งหมายความว่าบางรายการต้องยื่นเรื่องขออนุมัติก่อนถึงจะทำได้ ดังนั้นคุณต้องตรวจสอบแผนบัตรทองของคุณให้ละเอียดว่าได้รับผลกระทบหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงที่ 2 คือสำหรับโครงการประกันสุขภาพทางเลือก สมมติแทน Medicare Advantage ส่วนนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลัก 3 ประการ 1. สวัสดิการหลายอย่างถูกตัดออกบางแผน เคยมีการแจกของชำฟรีหรือบริการรับส่งไปโรงพยาบาลฟรีปัจจุบัน สวัสดิการเหล่านี้กำลังถูกยกเลิกหรือลดขนาดลง ดังนั้นต้องตรวจสอบแผนบัตรทองของคุณว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากเกินไปหรือไม่2บริษัทประกันบางแห่งได้ถอนตัวออกจากบางจังหวัด และไม่ให้บริการอีกต่อไป ดังนั้นคุณต้องยืนยันว่าแผนของคุณยังใช้ได้ในจังหวัดที่คุณอาศัยอยู่หรือไม่3พวกเขากำลัง ปรับโครงสร้างค่าใช้จ่ายซึ่งหมายความว่าในอนาคตคุณอาจต้องรับภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเองมากขึ้น ก่อนต่ออายุคุณต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าคุณไม่ได้จ่ายแค่ค่าเบี้ยประกันรายเดือนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงค่าลดหย่อน deductible และค่าร่วมจ่าย copayment อีกด้วยหากรวมต้นทุนทั้งหมดเหล่านี้แล้ว อาจไม่คุ้มค่า การเปลี่ยนแปลงที่ 3 เกี่ยวข้องกับแผนยาตามใบสั่งแพทย์ Part D ราคาของยาเพิ่มสูงขึ้น และขอบเขตความคุ้มครองของแผนยาก็มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นขั้นตอนแรกคือต้องเปรียบเทียบแผนต่างๆ เพื่อดูว่าแผนใดเหมาะสมกับคุณที่สุด เอาล่ะครับค่านี้คือทั้งหมดที่ผมดิฉันจะแบ่งปันในวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมหากคุณชอบเนื้อหาวันนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า